สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่องช็อกบอลกับเกม Poke Saga นะครับผมวันนี้ รีกิจกรรมใหม่แล้วครับ เรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับผม แน่นอนครับเป็นอาทิตย์ของโซกาเลโอครับเดี๋ยวดูก่อนนะ ผมไม่แน่ใจว่าอาทิตย์นี้มันมีชื่อนะมาตาโดกัสหรือเปล่าเฮ้ยมีโอเค มา เข้าเลย กิจกรรมวันนี้นะครับจะเป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไร ดูอันแรกก่อนเลย นี่ไงเฮ้ย เดี๋ยวโซกาเลโอมาวันแรกเลยถ้าโซกาเลโอมา กิจกรรม ปาฏิหาริย์ก็ต้องมาวิผมอาจจะเสียงแปลกๆนะเพราะว่าตอนเนี้ยเหงือกผมบวมเพราะว่าเหงือกอักเสบนะฟันผุนะครับผม โอเค กองทุน แล้วก็ กิจกรรมปาฏิหาริย์ อุ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้ว่ามันมีชิปดาร์คโฮโอให้แลกตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า หรือว่าตั้งแต่แรกมันให้เติมไม่รู้นะ แต่ว่ามาแล้วครับผม การใช้ฟักทอง 500 ในการแลกชิปโฮโอนะครับผม เป็นดาร์คโฮโอเนาะนะครับ ส่วนร่าง master ก็ต้องเติมนะครับผม แล้วก็นี่อาซุผู้กำเนิดสำหรับใครที่รอก็จัดได้นะครับ ผมมองว่า โฮโอน่าจะเก่งกว่าหรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูก่อนบุ๊กความสามารถโฮโอโดยรวมแล้ว ถ้าผมอ่านมาไม่ผิด ผมว่าน่าจะดูดีกว่าอาซูแบบถ้าร่างปกตินะไม่นับรวมร่าง master นะครับผมคิดว่าอาจจะเก่งกว่าก็ได้ไม่รู้นะนี้เดาๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่านะโซกาด้งเหรอ ต่อไปจะเป็นโซโลอาร์คอุ้ยมาแล้วโซกาโอนี่ไงมิวดูเกาะใครที่ทำอาหารมิวดูเกาะ นะครับผมแล้วก็อาวุธ อันนี้เป็นอาวุธธรรมดาเนาะนะครับไม่ใช่ next gen armor เอ้ยแม่งพูดยากชิบหายเลยเหงือกบวมแล้วก็สติ๊กเกอร์ master ของการ์ดอนใหม่นะครับผมแล้วก็แคลก้าเนาะนะครับใช้10,000ชิปนะครับผมใช่ไหมใช่สิมั้งนะ <laughs> แล้วก็สติ๊กเกอร์ master นะครับแล้วก็200ฟักทองแลกโปเกมอนนะครับผมเฮ้ยตัวนี้ผมยังไม่มีเลยอยากได้ว่ะ แล้วก็มีอะไรอีกไหม อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อหีบโรตอม มีอะไรอีกไหมโอ้ยที่ re skill แต่คงไม่ได้เพราะว่าผมต้องแลกโซกาเลโอนะครับผม แล้วก็ประดับ แล้วก็แลกไอ้นี่ไอ้เศษชิปทั่วไป แลกใบแม็ก โอ้โห เอาชิปหมามาแลกกับพวกภาพอะนะพวกตุ๊กตาเนี้ยนะ คุ้มมากเลยโอ้โหใครเขาจะแลก ถ้าไม่เหลือจริงไม่มีใครโง่แลกหรอกจริงๆ <laughs> โอเค โซกาเลโอครับผมสิ่งที่เรารอมาเนิ่นนานนะครับแต่ว่าเศษชิปเนี่ยผมยังมีแค่ 4,690 ถ้าใครที่ดู stream เมื่อวานนะครับน่าจะรู้ว่าผมจะต้องทำยังไง ก็คือเข้ามาป้ายต่อโซ่ครับผมแล้วก็ อัพเลเวลนะครับให้ถึงเลเวลเท่าไหร่นะ ไหนวะเลยแล้วมั้งเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้38เหรอ อยู่ไหนวะ นี่25นะครับผม โอเค อัพเลยแล้วกัน เอ้า26เลยทีนี้ สวยงาม ไม่เป็นไร แหมทีนี้เลยเลยนะพ่อคุณ เฮรับของก่อน รับของ แต่ว่าก็ยังไม่น่าจะพอเนาะนะครับ เป็นเท่าไหร่ละ เป็น 4,813 นะครับผม โอเค เราจะมีชิปย่อยอยู่ไป ย่อย ย่อย ดูเหมือนต้องพึ่งอาซูแล้วแหละ ขาดอีกร้อยนิดๆร้อยนิดๆนี่เราจะเอาจากไหนได้วะเนี่ย ร้อยนิดๆเหรอ อันนี้ผมแค่มาลองหาวิธี แลกอยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามาตาโดกัสจะมาวันไหน เพราะว่าผมจะสุ่มกาชาของมาตาโดกัสด้วยเนาะนะครับผม ก็ถ้าได้สุ่มกาชาเนาะ ก็จะมีเศษชิปมาจากการสุ่มกาชาด้วย กิจกรรมอันนี้เหลืออีกประมาณ3วันนะครับ รวมวันนี้ด้วยก็คือ4วันเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมรอดูดีกว่าว่ามาตาโดกัสเนี่ยมันจะมาหรือเปล่า น่าจะมาแหละ เอาจริงๆ เพราะว่า4วันนะมันต้องมาสักวันแหละ ผมจะรอเศษชิปจากการสุ่มกาชาแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ มาแค่ส่องกิจกรรมว่ามันมาไหมแล้วกันเนาะนะครับ ผมก็จะ ไม่ใช้เศษชิปอะไรมากมายเนาะ ถ้าขาดเหลือยังไงผมก็จะมาเนี่ยมาเอาจากอาซูแล้วกันเนาะนะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ลองสุ่มกาชาด้วยเทพการันตีไม่น่ามี หรือเปล่ามีแต่ว่าที่บอกไปโปเกมอนเทพการันตีผมหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอคลิปสุ่มกาชามาตาโดกัส ก็เราจะมีคลิปอะไรบ้าง จะมีคลิปสุ่มกาชามาตาโดกัส แล้วก็จะรีวิวมาตาโดกัส แล้วก็จะทำโซกาเลโอล่า master พร้อมรีวิวนะครับผม ส่วนกิจกรรมคืนของก็ต้องรอก่อนนะว่ามันจะมาตอนไหนเนาะนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ใครเล็งตัวอะไรไว้ ใครมีฟักทองก็จัดเลยนะครับผมนะฮะ แนะนำโฮโอนะ